หนึ่งนะมีแค่สิบสี่องค์เอาเลยมะ ไปเร็วนิดนึงนะไปเร็วนิดนึงนะองค์ละแปดสิบห้าบาทนะคะใครอยากได้พิมพ์ปิดมาเลยค่ะนะคะสมเด็จตลับเหล็กนะคะวัดบวรนิเวศวิหารปิดหมดครับพี่ทอมทอมขอบคุณครับพี่ทอมทอมพี่ทอม พี่ทอมทักแชทหน่อยนะทักทักไลน์แอดอะไลน์แอดข้างล่างพี่ทอมแคปก่อนนะ พี่ทอมแคปก่อนสวัสดีค่ะพี่อภินัท นะนี่พี่ทอมแคปก่อนเดี๋ยวก่อน หมดแล้วค่ะพี่พิมพ์หมดแล้วค่ะ ตาทอมตาทอมเธอแคปแล้วเธอส่งสลิปเอ้ยส่งส่งแชทมาให้ฉันหน่อยนะ ไม่ทันแล้วพี่พิมพ์หมดแล้วนะคะเพราะว่าวัดบวรอย่างที่บอกคนมาไม่ทันเมื่อวานเยอะนะคะต้องทักทาง ไลน์ แอดเท่านั้นนะคะแจ้งเลขทางไหนใช่ไหมคะถ้าเป็น TikTok เดี๋ยวจะแจ้งเลขให้ทาง ไลน์ แอดนะคะทาง ไลน์ แอด นะคะโอเค นะ นี่ พี่ทอมเมื่อวานเข้ามาปะเหมือนเข้ามาแป๊บๆไม่ไม่ได้เข้ามาปิดใช่ไหม ไม่เป็นไรนะคะ หมดแล้ว อ่ะ เบอร์เขียนอยู่ เอาไว้ตรงนั้นแหละพี่เมย์เดี๋ยวเอเดินมันเช็คยอดตรงนี้ นะคะ อ่ะรายการถัดไปนะคะพร้อมไหมพร้อมไหมรายการถัดไปวันนี้ทำไมคนน้อยมากเลยวันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันอะไรอ่ะ เสียดายเมื่อวานทำงานใช่ไหมวันนี้อังคารใช่ไหม นะเมื่อวานทำงานส่งสลิปไปที่ไลน์ใช่เปล่าใช่ค่ะพี่วิษณุนะคะส่งสลิปไปที่ไลน์นะคะแล้วเลขก็จะส่งทางไลน์ทั้งนั้นเลยทุกอย่างจะส่งทางทางไลน์แอดนะดังนั้นทุกคนต้อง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 ทักไลน์แอดเมย์นะนะเมื่อวานเมย์เป็นคนนั่งช่วยเดินรับเอ่อช่วยเดินส่งยอดด้วยนะคะใครที่มีข้อความแปลกๆไปที่แบบแอดมินไม่เคยคุยด้วยแบบนั้น <laughs> ก็เป็นเมย์นั่นแหละนะบางทีแบบ แซวพวกพี่หมดตัวเลยหมดตัวนั่นก็เมย์นั่นแหละนะคะก็จะบอกว่าเมื่อวานเมย์ไปนั่งดูแล้วก็คนทักน้อยมากทักน้อยมากนะคะ TikTok ทักหมดแต่นะมหาลาภกับกฤษณะไม่ทักนะคะก็เลยหลุดกันไปหลายอย่างเหมือนกันแม้กระทั่งพี่ๆที่เป็นเพื่อนแบบเป็นคนสนิทของพวกเราก็หลุดนะ อ่ะโอเครายการต่อไป รายการต่อไปพร้อมไหมนะคะอยากจะเปิดผ้ายันแต่แก๊งยังไม่มาขอยังไม่เปิดผ้ายันแล้วกันนะแต่แก๊งยังไม่มาถ้าแก๊งมาแล้วแก๊งช่วยบอกด้วยอ่ะ TikTok รบกวนกดหัวใจให้เมย์หน่อยได้ไหมเปิดการมองเห็นให้เมย์หน่อยได้ไหมคนน้อยมากเลยคนร้อยกว่าคนเองนะคะสวัสดีค่ะพี่จักรนะคะนะคนน้อยมากเลยอะนะคะอ่ะรายการต่อไปวัดบวร เดี๋ยวเอาราคาไม่แรงก่อนละกัน ของผมหลุดไหมถ้าไม่ทักคือหลุดเลยพี่รักเก็บ ถ้าไม่ทักคือหลุดเลยคนที่ไม่ทักคือหลุดหมดเลย อืม ถ้าไม่ทักนะคือหลุดหมดเลย มาแล้วมาแล้ว รายการต่อไปนะพี่นะ อันนี้นะคะเป็นกริ่งอรหังร้อยปีรุ่นแรกปีห้าหกสวัสดีค่ะพี่เฉลิมนะสวัสดีนะ อันนี้เป็นกริ่งอรหังร้อยปีนะคะ รุ่นแรกปีห้าหกเมย์จะให้ดูว่ารุ่นนี้มันมีความพิเศษยังไงทักหรอถ้าทักก็ไม่หลุดดิ นี่ถ้าทักก็ไม่หลุดแต่ทักต้องแคปแคปรูปมาให้ด้วยนะ นี่อันนี้เป็นแก่ทองเลยนะ เป็นแก่ทองเลยนะคะ และข้างหลังเนี่ยค่ะ ตัดช่อแบบนี้มานะคะ มวลสารอยู่ข้างล่างเต็มเลย เห็นไหม ออกวัดประวรนะ สมเด็จพระญาณสังวรนะคะ อ๋อ ถ้าถ้าทักแล้วถ้ามีแอดมินตอบแล้วแสดงว่ามีให้อยู่นะ นะ มีให้อยู่นะ ถ้าแอดมินตอบแล้ว แต่ถ้าแบบไม่มีใครทัก ถ้าไม่ทักเลยอ่ะ ไม่ไม่อยู่แน่นอน นะคะโอ้นี่แก่ทองหนักมากเลยนะ ดูดิ อันนี้แก่ทองแบบ มันเป็นเนื้อชนวนนะคะ แต่เป็นชนวนที่แบบมีมวลสารแบบให้มีส่วนผสมของทองคำอะไรเนี่ยดูดิ แก่ทองหนักมากนะคะมวลสารเพียบ อ่านี่ ให้ดูทีละ channel เลย ดู อ่ะ มีอยู่ไม่กี่องค์อ่ะ มีอยู่ไม่กี่องค์ code number เบอร์สี่นะ โค้ดรหัสพระเบอร์สี่ต้องแคปให้เห็นรหัสพระกันด้วยนะทุกคน อ่ะ เบอร์สี่ เมย์เอาองค์ละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทใครอยากได้ อยากได้ยอดทงเมื่อวานหมดหรือยัง หมดแล้วพี่ หมดแล้ว อ่ะนะคะ น่าจะหมดแล้ว มาค่ะหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ใครอยากได้พิมพ์ปิดมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ใครอยากได้พิมพ์ปิดมาค่ะ เอาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะเมย์ไปเรื่อยๆนะวันนี้เนาะนะคะพระยันอาแปะมาแจกเลย แจกไม่ได้จริงๆ อยากแจกอยู่เหมือนกันนะแจกไม่ได้ไม่ได้เป็นเจ้าของอะสิ เอออ่ะหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทมีใครเอาไหม มีใครอยากได้ไหมคะหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะ นะพระแท้นะพระแท้นะ เอะอะเราให้แจกอะเอะอะเราให้แจกอะนะเมย์ต้องจ่ายตังค์เองสิ ใช่เมื่อวานพอดีไลน์แอดมันจะอัปเดตทุกตอนเที่ยงคืน เราส่งยอดรับยอดกันถึงเที่ยงคืนเลยพี่ นะนี่อะพี่ เอาไม่มีใครเอาผ่านนะอ่ะผ่านไม่ผ่าน นะคะผ่าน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 นะไม่ไปเร็วนิดนึงนะรายการต่อไป เป็นนะคะ อันเนี้ยเมื่อวานหยิบมาหมด อันนี้หลุด หลุด ป่ะไปดูกันคืออะไร ไปดูกันคืออะไร ไปดูกันคืออะไร อันนี้เป็น หลวงปู่บุญมา เดี๋ยวให้ดูหลวงปู่บุญมา ทุกคนชอบหลวงปู่บุญมาอยู่แล้วถูกไหม มนมนมนอ่า นี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เช่าพระตังมีน้อยแต่เช่าทุกวันเออเช่าทุกวันเลย ยอดธงจะมาอีกไหมครับพี่ไม่แน่ใจเลยค่ะ นะคะเพราะว่าของอ่ะวัดบวรไม่บอกเลยว่าหมดแล้วมันหมดเลยแล้วมันนานกว่าเราจะได้มาหลุดหลุดมา อันนี้นะคะเป็นนะคะหลวงปู่บุญมานะคะขุนแผนนะคะขุนแผนนะคะบุญมหาเศรษฐีขุนแผนชินบัญชรหลวงปู่บุญมานะ อันเนี้ย code number เบอร์สองไม่เอาองค์ละเก้าสิบบาทพอปะเขาขายกันอยู่สามร้อยสี่ร้อยไม่เอาองค์ละเก้าสิบบาทใครอยากได้พิมพ์ปิดมาพี่เก้าสิบบาทเธอ ต้องจัดรุ่นนี้ต้องจัดบอกเลยไม่จัดพลาดนะคะหมดแล้วหมดเลยนะหลวงปู่บุญมามีหลุดมาแค่นี้นะคะมีหลุดมาแค่นี้นะนะคะเป็นพระขุนแผนเป็นพระขุนแผนเด้อนะคะใครอยากได้นาทีนี้ก็พิมพ์ปิดมาแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวน้องรอนะคะเดี๋ยวน้องรอนะเดี๋ยวเมย์ให้ดูด้านหลังดีกว่านะเดี๋ยวเมย์ให้ดูด้านหลัง นะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะใครจะมาเก็บตกก็เก็บไปนี่ค่ะ นะคะ แน่ ขุนแผนนะคะหลวงปู่บุญมานะคะทาทองให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะถ้าใครอยากได้โซโร่มาองค์ละเก้าสิบบาท เก้าสิบบาท นะคะ ขอเท่านี้พอองค์ละเก้าสิบบาทนะคะใครยังไม่ได้จัดได้เลยนะคะเมื่อวานคนได้ไปค่อนข้างเยอะแล้วล่ะนะคะ ถ้ามียอดเมื่อวานแล้ววันนี้เสียเสียค่ะคนละวันกันพี่แจ๊คกี้คนละวันกันนะคะมันเป็นวันต่อวันนะเหมือนทุกเพจแหละทุกเพจก็จะเป็นวันต่อวันไปอ่าเสียค่าส่งทุกวันทุกวันนะคะวันต่อวันอืม อืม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  นะคะ ไล่มาเลยไล่มาเลยนะคะองค์ละเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเก้าสิบบาทนะคะสำหรับพี่ๆใครยังไม่ได้ไปนะคะแล้วอยากได้นะคะตรงนี้จัดได้นะคะจัดได้นะคะเดี๋ยวน้องรอนะคะนะฮะ พิมพ์ปิดมาได้เลยปิดมาได้เรื่อยๆ นะ นะคะปิดมาได้เรื่อยๆ นะคะเดี๋ยวรอบนี้นะคะรอบนี้เก็บตกเด้ออย่างที่บอกนะเป็น